สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มารีวิวพิณก่อนจะส่งนะครับ เป็นของคู่พี่อุบลพิณซิ่งนะครับจังหวัดกรุงเทพนะครับ พิณตัวนี้ในราคา 5,000 บาทนะครับมาเบิ่งสเปคครับ สองผู้นะครับก็คือ2 track ครับ track เดียว track คู่นะครับ1 volume 1โทนนะครับ selector แยกหน้าหลังนะครับ สวิตช์ตัดก้อยตัวหลังนะครับ เฟสนะครับเป็นเฟสไม้ดำโค้งนะครับ สวยงามเลยนะครับ เฟสโค้งสวยงามเลย เข่ามือนะครับขัดเหลี่ยมเง่านะครับสปาให้ เป็นพิณตัวเดียวเฮ็ดสีด้านหน้านะครับไม้ประดู่ ตัวเดียวปต่อข้อนะครับ หัวลูกบิดมีเหล็กขันข้อปรับข้อใดนะครับ หัวนาคสวยงามนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ครับผม ดับแรกนะครับ มาเบิ่งการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับมาไกลนิดนึงครับ พิณตัวนี้เล่นได้5เสียงนะครับ แยกเสียงเล่นได้นะครับ มาลองฟังเสียงด้านแรกนะครับ การทดสอบผมกับต่อเขาตู้เลยนะครับ ได้ฟังเสียงพิณสดๆนะครับ เรียนเสียงจังใดครับ ไปหาฮอดลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็เล่นกับเสียงจังสั่นนะครับ บ่ได้มีแตกต่างนะเพราะว่าเฮาลองกันสดๆนะครับ ผ่านตู้กีตาร์เลย แท็กตัวหน้าครับ เสียงห้ามเสียงจีลืมไปนะครับ นี่สำคัญเลยครับ พิณตรงเสียงห้ามเสียงจีต้องบ่มีนะครับ มีกันให้น้อยที่สุดนะครับ ครับสวยงามครับ เสียงห้ามเสียงจีบ่มีนะครับมาฟังแท็กตัวหน้าครับ ยกสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เปลี่ยนตัวหน้าครับ นี่ก็แท็กตัวหน้านะครับ มีเสียงเครื่องบินกวนน้ำนะครับ แท็กตัวหลังครับ แท็กตัวร่วมนะครับ ร่วมมาแม่นตัวหลังร่วมกันนะครับ ทั้ง3 contact นี่เลย ฟังเสียงร่วมนะครับ สวิตช์น้อยกับยุบตรงกลางนะครับสวิตช์ตัดค่อย ครับชัดเจนนะครับ เสียงใสพุ่งชัดเจนดีนะครับ ตัวหลังครับ ที่3แล้วครับ คือตัวหลังนะครับอันนี้ตัวหลังตัดค่อยนะครับ โยกขึ้นมาด้านบนนะครับ ครับผมวันนี้ ร่วมตัดค่อยนะครับร่วมแต่ว่าตัดค่อยนะครับ เสียงที่ใสๆเลยนะครับ การใช้งานนะครับมาเบิ่งฟังเสียงทุ้มแหลมนะครับ ทุ้มแหลมก็ปกตินะครับ ดังเบาครับ ปกติทุกอันครับ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะส่งให้มื้อนี้เลยนะครับ คุณพี่อุบลนะครับ